สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Jack FATHER MAN นะครับเผาถ่านขายวันละ 1,000 บาทครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 114 นะครับ คลิปนี้ก็ จะมาให้ความรู้นะครับ หรือว่า เทคนิค การเผาถ่าน แบบเตาอบแบบนี้นะครับ ให้เป็นถ่าน 100% นะครับ บางท่านนะครับที่เคยเผาแล้วมัน เจอปัญหาว่ามันสุกไม่หมดนะครับ มันสุกแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าสุก ก้นถังแล้วมันไม่หมดนะครับ มันยังเป็นไม้อยู่ไม้ดำๆอย่างเงี้ย มันก็มีเทคนิคหรือว่าสาเหตุนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านที่ ไม่เคยเผาไม่มีความรู้เลยนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกำลังศึกษาอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่ เข้าใจแล้วนะครับก็มีเยอะนะครับ เพราะว่า ก็เผากันมานานประสบการณ์จะบอกเรานะครับว่า มันเกิดจากอะไรและจะแก้ยังไงนะครับ สำหรับเตาอบแบบนี้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเหมาะกับไม้แห้งนะครับ เหมาะกับไม้แห้งไม้เล็กนี่จะเผาง่ายมาก ถ้าเป็นไม้ต้นที่ตัดมาก็ ตัดให้สั้นนะครับ ถ้าสั้นมากเท่าไหร่ ก็จะเผาง่ายมากนะครับ เพราะว่า น้ำไม้นะครับ น้ำความชื้นไม้ที่อยู่ในไม้ จะไหลออกตามเส้นใยนะครับ เส้นใย จะเหมือนหลอดดูดนะครับ ถ้าเราตัดมีพื้นที่หน้าตัดเยอะ มันก็จะคายน้ำออกได้เร็วในขณะที่ถูกความร้อนหรือว่าอยู่ในเตาอบนะครับ แต่ถ้าไม้ยาวมากนะครับ น้ำก็จะวิ่งตามหลอด เส้นใยของไม้นะครับ ไกลนะครับพอไกลมาก ความชื้นมันก็จะออกช้านะครับ ครับเพราะฉะนั้นไม้สั้นก็จะเผาง่ายกว่าไม้ยาวนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ เราเผาง่ายแล้วก็เป็นถ่านสุกได้หมดนะครับ แต่ถ้ายาวมาก ก็ได้นะครับ แต่เวลามันจะนานกว่านะครับ เวลาการไล่ความชื้นไล่น้ำออกจากไม้เนี่ยจะนานกว่านะครับ ต้องเข้าใจระบบเตาด้วยนะครับ เตาอบแบบนี้นะครับ ไฟจะไม่โดนฟืนที่อยู่ในเตานะครับ เราจะให้ความร้อนผ่านท่อนะครับ ผ่านท่อที่ให้ความร้อนที่จุดไฟ บางเตาก็จะมี แบบท่อเดียวหรือ2ท่อก็แล้วแต่ช่างที่ทำออกมานะครับ การเทสเตาก็ ช่างทุกท่านได้เทสหมดแล้วนะครับ มันสามารถที่จะเผาให้เป็นถ่านได้ ไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ก็จะเป็นระบบอบนะครับ ให้ความร้อน ผ่านท่อเพื่อเอาความร้อนตัวเนี้ย ไปไล่น้ำในไม้นะครับ เพราะว่าไม้ทุกท่อนทุกต้นมันจะมีน้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารของพืชธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ นั้นการเรียงไม้นะครับ ก็จะต้องเรียงจากเล็ก อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็กลางแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ส่วนไม้ที่เห็นในภาพนี้ก็จะออกหมาดหน่อยนะครับ ตัดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นั้นความชื้นจะเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเผาเป็นเข้าใจก็จะได้ถ่านนะครับ ก็จะสุกทั้งหมด แต่เวลาจะนานนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เราเอาความร้อนผ่านท่อนะครับ ยิ่งท่อเยอะหรือว่าท่อใหญ่ ความร้อนสูงๆนะครับ ไม้ในถังนี้ก็จะได้รับความร้อน ได้เร็วนะครับ แล้วก็จะเริ่มคายน้ำออกมานะครับ ถ้าเคยเอาไม้ จุดไฟนะครับ ท่านน่าจะสังเกตเห็นว่ามันมีน้ำหยดออกมาจากหน้าตัดของไม้นะครับ นั่นแหละครับ ถ้ามีหน้าตัดเยอะหรือว่าสั้น น้ำไม้ก็จะออกเร็วนะครับ ก็ทำให้เราเผาง่าย นะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ การเรียงไม้ก็ อย่าลืมนะครับ เล็กกลางใหญ่ ทำไมต้อง เล็กกลางใหญ่ด้วยนะครับ เตาลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าธรรมชาติก็คือความร้อนจะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับ ไปขังอบอยู่บนข้างบนเลยนะครับ ฉะนั้นไม้ท่อนใหญ่จะต้องอยู่ข้างบน เพราะว่าเราจะเอาความร้อนในถังเนี้ย เอาชนะ ความใหญ่ของไม้หรือว่าปริมาณน้ำของไม้ที่เยอะนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นไม้เล็กนะครับ ยังไงความร้อนในถังนี้ก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น สำคัญมากว่า ไม้ใหญ่ต้องอยู่ข้างบนนะครับ ถึงจะคายน้ำออกได้หมด ถ้าเอาไว้ข้างล่าง ความร้อนไม่ถึงนะครับ แก๊สหมดก่อน แก๊สจาก ไม้เล็กๆ หรือว่าเพื่อนๆเขาหมดก่อนเขาสุกก่อน ตัวเองใหญ่มากแล้วก็อยู่ด้านล่างด้วย ความร้อนไม่ถึงก็ไม่สุกนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ นั้นการเรียงไม้ขอให้เข้าใจด้วยครับ เล็กกลางใหญ่นะครับ แล้วก็ความร้อนของเตาเนี่ย จะไปไล่น้ำออกจากไม้นะครับ ถ้ามีเกจวัดอุณหภูมินะครับ ความร้อนประมาณ 100 องศาเนี่ย น้ำไม้ที่หยดออกมาจะเดือดนะครับ และกลายเป็นไอนะครับ การให้ความร้อนผ่านท่อนะครับ ก็ให้สม่ำเสมออย่างรุนแรงนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแรกนี่ให้ดูแลดีๆเลยนะฮะ อย่าให้อุณหภูมิตกนะครับ มีฟืนสำคัญด้วยต้องมีพัดลมนะครับ ครับถ้าไม่มีพัดลมนะครับ มันก็จุดได้แต่ว่าเวลามันจะนานมาก การเผาไหม้ก็จะไม่รุนแรงก็คือไม่สมบูรณ์นะครับ อากาศน้อยไฟแรง นั้นควรมีพัดลมหอยโข่งแบบไหนก็ได้ครับ เป่าอัดเข้าไป เพิ่มอากาศนะครับ ต่อมานะครับ เกจวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ก็คือให้เรารู้ว่าเตาเราเนี่ย มันร้อนขึ้น ร้อนขึ้นถึงระดับไหนแล้วนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ ความร้อนตรงนี้ ความร้อน ต้องเกิน 350 องศาให้ได้นะครับ คุณต้องไล่ความร้อนตัวนี้นะครับ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆ ระยะเวลาบอกไม่ได้นะครับ ไม้ในถังนั่นแหละจะบอกเอง เพราะว่าไม้แห้งจะเร็วนะครับ ไม้หมาดไม้ที่มีความชื้นเยอะจะค่อนข้างช้า เพราะว่า กว่าน้ำไม้มันจะหมดนะครับ เพราะนั้นผมถึงแนะนำว่าถ้าไม้แห้งจะเผาง่ายมาก แต่ถ้าไม้หมาด พวกนี้จะเล่นยากนะครับ แต่เผาได้เหมือนกันครับ เราต้องไล่ความร้อนขึ้นไปจนถึง ให้เกินนะครับ350นะครับ350ที่เห็นในจอนี้นะครับ ต้องเกินนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ยังสงสัยอยู่ถ้า350แล้ว เราไม่ต้องเติมฟืนเลยใช่ไหม อันนั้นก็ ไม้ในถังจะเป็นคำตอบครับ ถ้าไม้แห้งส่วนมากจะเลิกได้เลยนะครับ350เนี่ยไฟจะขึ้นท่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม้หมาด น่าจะยังนะครับ และก็อย่าเพิ่ง เลิกใส่ฟืนนะครับ แต่อุณหภูมิช่วง300เนี่ยครับเราจะไม่ใส่ฟืนแบบอัดเหมือนเริ่มจุด เราจะเป็นการเลี้ยงน้อยๆนะครับ เพื่อให้อากาศวิ่งผ่านท่อได้นะครับ ถ้างั้นอากาศไม่มีข้างในมันก็จะเป็นควันครับ ซึ่งมันก็คายแก๊สแล้ว มัน มีแก๊สออกมาแต่ว่าอากาศถูกเผาหน้าเตาเยอะจนหมดนะครับ ก็เลยไม่มีอากาศวิ่งไปผสมแก๊สทำให้เกิดควันนะครับเพราะนั้นไฟหน้าเตาในช่วง300องศาเนี่ย เราจะไม่ใส่เยอะมาก เราจะมีช่องว่างให้อากาศวิ่งผ่าน เพื่อให้การเผาไหม้ได้สมบูรณ์และลุกขึ้นท่อแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่ออุณหภูมิ 350 ขึ้นไปส่วนมากนะครับ ไฟจะขึ้นแบบนี้เต็มท่อเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเต็มท่อแบบนี้ เลิกใส่ฟืนหรือยังนะครับ เอาพัดลมออกเลยไหมยังนะครับ ก็คือ ไม้ในถังจะคือคำตอบนะครับ และถ้าท่านเผาไปบ่อยๆ ท่านจะเข้าใจแล้วก็รู้เองว่าไม้ประเภทไหนแบบไหนนะครับ แต่สำหรับท่านที่ศึกษาอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าไฟขึ้นท่อแบบนี้พัดลมอย่าเพิ่งเอาออกนะครับ เพราะส่วนมากจะเจอไม้หมาดกันนะครับ เท่าที่ผมไปเดินทางไปเทสเตา ลูกค้าอาจจะเข้าใจว่ามันแห้งแต่จริงๆแล้วมันแห้งระดับไหนนะครับ ส่วนมากก็ยังหมาดอยู่นะครับ นั้น เราใส่ฟืนเลี้ยงเข้าไปจนอุณหภูมิเกิน350องศาและไฟขึ้นท่อแบบนี้นะครับ ดันให้ขึ้นท่อให้ได้ถ้ายังไม่ขึ้นท่ออย่าเพิ่งไปเลิก ใส่ฟืนนะครับหรือว่าเก็บพัดลมอย่างนี้ไม่ได้นะครับโอกาสที่จะดับวูบลงมา มีสูงนะครับเพราะว่าความชื้นในไม้นั้นยังไม่หมดนะครับ แก๊สนะออกแล้วนะครับแต่ยังไม่ 100% แก๊สออกมาถึงกับขึ้นท่อแบบนี้ได้จุด แต่มันยังมีความชื้นปะปนออกมาด้วย และไม้ท่อนใหญ่ท่อนหมาด ถึงได้บอกว่าเล่นยากอยู่นะครับให้เลี้ยงฟืนไปนะครับเลี้ยงฟืน มีพัดลมด้วย เลี้ยงไปเรื่อยๆครับใส่ทีละท่อนและทีนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ท่อน เท่าขาก็ได้ใหญ่ๆท่อนเดียวนะครับทิ้งไว้อยู่ได้ นานๆนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยใส่ฟืนในช่วงนี้ จะง่ายแล้วนะครับจะไม่เหนื่อยแล้วนานๆเดินมาใส่ทีนึงนะครับ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ไล่ความชื้นมันออก สาเหตุที่มันดับลงมานะครับ ถ้าเราหยุด ใส่ฟืนนะครับมันไม่มีเปลวตรงท่อนะ เพื่อเผาไหม้ควันที่ออกมา เป็นความชื้นนะครับ นี่ครับผมเทสให้ดูนะครับ ถ้าเตาท่านมีก๊อกหรือว่าตรงไหนที่เปิดได้นะ ช่วงที่เตาติด แล้วก็อยากรู้ว่าจะเลิกใส่พัดลมหรือยังนะครับมันมีควันขาวเห็นไหมครับ
ลองทดสอบเหมือนที่พี่บอกครับ ติดแล้วพี่ โอ้ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้เอาพัดลมออกแล้วครับพี่ เป็นแบบนี้เลยครับ
ติด 100% อ่ะ เปิดวาล์วตรงนี้แล้วไฟแช็กจุด ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีควันขาวผสมเลยแสดงว่าติด 100% แล้ว แต่ถ้ามีควันขาวผสมอยู่ตรงเนี้ยมาบ้างแสดงว่ายังมีความชื้นผสมออกมาอยู่
อันนี้คือ 100%แล้ว
ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ให้เอาพัดลมออกได้ฟืนไม่ต้องเติม จบกระบวนการ นี่ครับถ้าท่านยังไม่เข้าใจควันขาวที่ผมชี้อยู่ตรงโคนก๊อกนะครับขาวๆนะ อันนั้นแหละคือความชื้นนะครับที่ยังปนออกมา มันยังไม่เป็นไฟ 100% นะฮะ เนี่ยภาพนี้ก็อยู่ซ้ายมือนะครับขาวๆอาจจะมองไม่เห็นชัดมากแต่มันเริ่มจะหมดแล้ว ถ้ายังมีควันขาวแบบนี้นะครับให้ท่านเลี้ยงฟืน ยังเปิดพัดลมอยู่นะครับ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ต้องโหม ฟืนมากแล้วเพราะว่าอุณหภูมิ มันได้แล้วล่ะแต่ว่าความชื้นมันยังปนออกมานะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นควันขาวแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีก๊อกนะครับ ถ้าท่านไม่มีก๊อกเปิดเพื่อเทสเพื่อดู จุดไฟให้ดูที่ ท่อที่เราปล่อยแก๊สเข้าไปในท่อเผาไหม้นะครับ จะเห็นควันแบบนี้นะครับ ถ้ามันติดแล้วตรงนี้จะเป็นไฟ 100% นะฮะ แต่ถ้าเป็นควันขาวแบบนี้ มันไม่ใช่แก๊สนะครับ มันเป็นความชื้นนะครับ แต่ถ้ามีไฟติดมาบ้าง แสดงว่าแก๊สเริ่มผสมออกมานะครับ พอจุดไปนานๆ ควันขาวตรงนี้จะเริ่มน้อยลงน้อยลงจนเป็นไฟทั้งหมด 100% นะครับ สังเกตที่ท่อแก๊สของท่านก็ได้นะครับ เพราะนั้นถ้า ไม่มีควันขาวผสมออกมาแล้วนั่นแหละครับ เราจะไม่ใส่ฟืนแล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่มีพัดลมแล้วนะครับ เอาพัดลมออกได้เลยนะครับ ตัวนี้คือคำตอบสุดท้ายนะครับว่า เราจะเลิกใส่ฟืนเมื่อไหร่ ปิดพัดลมเมื่อไหร่ แล้วถ่านของท่านจะสุกหมดนะครับ ถ้าท่านทำตามนี้เข้าใจวิธีการนี้ ปัญหาว่ามันสุกไม่หมด มันเป็นที่อะไรมัน ยังงงๆกันอยู่ครับ เพราะว่า ความรู้ เตาเผาถ่านแบบนี้มันเพิ่งจะมีนะครับ ประมาณสัก10 ปีอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับ ก่อนนั้นอาจจะยังไม่มีทักษะอะไรมากมาย จน หลายท่านก็มาลองเผามาทำเองมาสังเกตมาอะไรมันก็เป็นความรู้นะครับ เพื่อ จะทำถ่านเตาอบแบบนี้นะครับ ได้ทำมาหากินกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นความรู้นะครับ ที่ท่านหลายท่านยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่เคยเห็นเตาด้วยซ้ำ มันเผาถ่านได้จริงไหมเผาวันนี้พรุ่งนี้ได้ถ่านอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไม้แห้งนะครับจะง่ายไม้หมาดระยะเวลาในการไล่น้ำจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าถามว่ากี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงใช่ไหม4 ชั่วโมงใช่ไหมตอบไม่ได้ครับไม้ในถังท่านคือคำตอบนะครับ และอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เตาควรจะมีตะแกรงจากพื้นสูงสักประมาณ5 เซน10 เซนนี่ก็ได้ครับ เพื่อให้ ไม้มันไม่จมน้ำนะครับ ไม้ในถังจะมีน้ำหยดออกมาเยอะมากแล้วไม้ในส่วนที่จมน้ำมันไม่สามารถคายแก๊สออกมาได้นะครับ มันก็จะไม่สุกนะครับให้มันลอยขึ้นมาเพื่อให้อากาศร้อนฟูเข้าไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมา ให้ความรู้ เรื่อง การทำงานของเตาอบนะครับ ส่วนเตาอบนี่ก็แล้วแต่ หลายท่านจะออกแบบแบบไหนครับก็เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นหลักการเดียวกัน การให้ความร้อนเอาความร้อน เข้าไปไล่ความชื้น เมื่อไม้หมดความชื้น ไม้ก็จะคายแก๊สออกมาแล้วเผาตัวเองนะครับ ในช่วงที่เราให้ฟืน เอาฟืนจุดที่ท่อนะมันไม่สามารถเป็นถ่านได้นะครับ มันจะมาเป็นถ่านตอนที่มันคายแก๊สเพราะว่าแก๊สเนี่ยมีความร้อนสูงมากในช่วงที่มัน ติดด้วยตัวเองนะครับมันจะเป็นถ่านตอนนั้นนะครับตอนที่เราใส่ฟืน ใส่เพื่อไล่น้ำออกจากไม้นะครับถ้าเป็นไม้แห้งมันก็เหมือนการข้ามกระบวนการไล่น้ำนะครับจะเร็วมากนะครับ ไม้แห้ง ไม่มีน้ำเลยเนี่ยประมาณอุณหภูมิแค่200เนี่ยคายแก๊สแล้วนะครับ แก๊สของมันก็ออกมาติดไฟได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ